แม่นแหงเป็นแฟนนะแม่นแหง มันสลีจะได้มุมดัง เนาะเป็นประจำเดือนบ่เป็นตีออกเลือดบ่
ออกเลือดน้องเห็นที่เช้านี้ออกมาเลือดออกมาจับเดือนแล้วก็เขาปีน
หวะ อ้าว
เขาอาย
ผู้เฒ่าปานนั้นยังอีเป็นฮะ ทุกคน นี่มันหลอด จะตามกันโอ้ไอ้หลอดอ่ะ น่ะ เจ็บไดหลอดเจ็บได โอ้ <laughs> เนี่ย นั่งอยู่พี่ก่อนสินะ เอ๊ะเนี่ย ต่ำบ่เฮิง ต่ำบ่เฮิง <laughs> นิบเลย <laughs> เออนิบเลย <laughs> สบายดีเด้ไหม สบายดีเด้ไหม ไปไหม ไปช่วยเอ็นบได้ เออเออในห้องเออเออเนี่ย เออ อยู่บ่
อยู่
เออตอกสะสนนั่นพุ่นเนี่ยในระดอกฮั่น
ดึงมาก่อน
เดี๋ยวเรื่องนี้อีกเอามันอยู่ดี เอาไปยังไอ้หลอดนะ ลองมือเจ้าเด้อ เออ นี่เป็นตอกจิกฮันดอกนั้นฮันเนี่ย ส่วนทุน ส่วนนั้นฮันเออ มีเหล็กสามดอกละตี เออตอกฮัน ตอกส้นนี้ป่ะเนี่ย ตอกส้นนั้นเข้ากันเราค่อยแปลงตัวนี้ ตอกส้นนั้นก่อน ตอกส้นนั้นนะ อ๋อร้อนแล้วเนี่ย <laughs> เขาน้อย เดี๋ยวตอกสนามอยู่ก่อน ตอกจิกเอา ตอกจิกก็คือ ตอกสนี้ตอกแล้วมันเจ็บไปฮะ ตอกไปนี่นะให้มันเจ็บไปนะเห็นบ่เข้าใจบ่เอา ตอกเข้านิดนึงก่อน ได้นั่นแหละ เดี๋ยวก็ตอกจิก เนี่ยเหล็กทึกไหน เดี๋ยวตอกเข้าไปปะเนี่ยซื้อๆแล้วตอกคืน ตอกอัดลงไป ไอ้ก๊อฟรอไอ้รอดเอาไง
ไป
เอานะสนามออกเต็มหรอกนะ ตอกคืนเข้าไปไอ้ยันนี้ให้ยันนี้ให้ก่อน เอาออกมา ได้ปะเนี่ยเอาดินมาใส่
แล้ว
ดินมาใส่กันน้อยเดียวมันบ่ไล่ดอก บาดตอกนั่นได้หมดเลย ไปคนดินชาน้องน้อยนึง น้อยคุไล่คุหลอกอันนี้นะเนาะคุณเนาะ
ออกมาจำย้อนไปอาบน้ำโอ้บ่อาย
ผ้าก็ ถ้ามีเนี่ย พระอามนำนะ
ลูกออกมาจำย้อนไปอาบน้ำ
ถ้ามีนะ
แม่น
อีเพชร
เอาผ้าห่มหันปกมุมไว้ หูหีเหม็น
<laughs>
ไม่ใช่ก็นี่ นี่แหละไม่ต้องเป็นอย่าง
เอามา
โมโม
ให้ขี้แก้วไปเบิ้งเบิ้งหนึ่ง
เหม็น
เม่นหนึ่ง เป็นจะได้เป็นประจำเดือน
เขาออกมาจำเดือนเขาอาย
ว้าเท่าปานนั้นสิเป็น
อายุ80 90เลยสิไปเอาประจำเดือน
เบิ่งดู
นะตอนนั้นไปเบิ้งเนาะอันนั้นเป็นเรื่องของผู้หญิงเลย ตายแล้วปลาตุ
เออตายแล้วก็กินเอา คู่เก้าเจ้าเนี่ยคู่เก้าว่านี่เจ้านะ คู่นั้นก็ได้คู่น้อยก็ได้ โอ้โห เป็นอะไร
โอ้ยพี่บ้านอังลีนะอายุจน
อายุบักล่าน่ะบ่เป็นตัวตีเป็นเท้าแพรที่เป็นประจำเดือนบ่เป็นตัวตี แก้บ่แห้งแต่เป็นเท้ามีก็ยังบ่เป็นแล้วเด้
ว้าเดี๋ยวมุมดังเลยพี่น้อง
แม่นแฮง <laughs> บุญนำบ่กล้าไปหมอ
เราเรียกกันละ เขากำลังพิสูจน์กันว่าสิแม่นแท้หรือบ่แม่น
เออ
เอาไม่แท่งสิ โอ้ไอ้คุณ
เป็นแป้งกันนะสติ๊ก
สมเซยสมเซยให้น้องสาวเด้อ
อืม
บางทีจะไปเบิ่งอันบุญส่งก่อน
ส่งอยู่ไส
จักซองให้หลายๆมันตั้งแต่เช้าเราเป็นอันนี้แหละเช้ามาแล้วก็มัน บ่เห็นเวียกบ่เห็นเวียกบ่เห็นงานแล้วก็มันเอาโทรศัพท์ไปลิ้น แล้วแรกมาก็พกโคกมากินข้าวนอน
บ่อยู่ให้คำน้อยเพิ่นเด้อ
ก็ว่าแหละเนาะแต่ว่าคันมาเห็นบ่เห็นเวียกแล้วเนาะก็สิ
อืมบอกเอา
ยึดไว้ก่อน
บอกลิ้นโทรศัพท์ได้บ่ได้เอาโทรศัพท์คืนไปก่อนเฮ็ดเวียกแล้วค่อยส่งคืน เป็นอะไร แม่น แม่นแหงเป็นแฟนน่ะแม่นแหง มันสลีจะได้มุมดัง เนาะเป็นประจำเดือนบ่เป็นตี ออกเลือดบ่
ออกเลือดน้องเห็นที่เช้านี้ออกมาเลือดออกมาจับเดือนแล้วก็เขาปีน
หวะ อ้าว
เขาอาย
บ่เฒ่าปานนั้นยังอีเป็นฮะ เป็นตี คุณไปเอาคุมา คนขี้ดิน จกเป็นห้องพร้อมเลยเด้อเฮ็ดคือเก้าเด้อ จกเป็นห้องเฮ็ดคือห้องเจ้านะ ห้องเอาแต่ ให้มันเป็นห้องไว้เลย บัดนั้นเราค่อยมาจกต่อมันก็ได้สบาย
สบาย
เออจกไว้ให้สักนั้นพร้อมเลย อ่ะ นี่คือบรรยากาศที่พี่น้องก็ต้องเรื่องเนาะ เวลากันไปหานั้นทุกคน สบายดี